HORO BRIEF สรุปดวง 10 นาทีกับจารย์มุก
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มานอกสถานที่กันนิดนึงค่ะจารย์
ใช่ค่ะ ดาวห้าย้ายเราต้องเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่ มาดูจารย์มาดูฮวงจุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> ค่ะ
ทีนี้ยังไงดีคะ
วันนี้ค่ะเป็นคิวของลัคนาราศีกุมภ์
โอเค
ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังกัน
ใช่ ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กริ๊ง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 ทั้ง YouTube HORO BRIEF แล้วก็ Facebook HORO BRIEF แล้วก็ Line @HOROBRIEF นะคะ
ใช่ค่ะฝากแอด ไลน์แอดมาด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ไลน์แอดของเราเนี่ยเป็นตัวประชาสัมพันธ์ เป็นสะพานบุญเป็นข้อมูลสื่อสารที่อยากจะบอกในเรื่องของการเสริมดวงแก้เคล็ดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้กับทุกๆท่านด้วย จะมาถามลัคนาหรือจะดูหรือจะไม่ดูไม่เป็นไร
ค่ะ
นะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มกันที่การงานค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ ถ้าเรามาเริ่มการงานของชาวกุมบอกเลยว่าช่วงนี้ชาวกุมเดือนนี้ชาวกุมคือดีคือปังคือแบบปังปุริเย่อะพูดได้คำเดียวเพราะอะไร
อืม
ดาวพฤหัสค่ะ ดาวสุภเคราะห์นะคะ
ค่ะ
มากุมรักอีกครั้ง และครั้งนี้จะไม่ถอยหลังกลับแล้ว
ค่ะ
ครั้งนี้จะกุมแล้วเดินไปข้างหน้าอย่างเต็มกำลัง
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันปีหน้าด้วย โอ้โหแบบปังปุริเย่อะบอกเลย เรามาดูว่ามันปังยังไง
ค่ะ
การงานเนี่ยนะคะ คืองานเนี่ยเป็นดาวอังคาร ดาวอังคารตอนนี้ก็ไปอยู่สุภะ
ค่ะ
ดาวอังคารอยู่สุภะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานก็จะสำเร็จ งานที่คาดหวังไว้ งานที่แฮปปี้ไว้ก็จะสำเร็จ แถมในตำแหน่งกัมมะในภพกัมมะดันมีดาวพุธดาวอาทิตย์ไปอยู่ที่บ้านของกัมมะ
ค่ะ อืม
1-4 ได้เลื่อนขั้น
อ่า
ใครที่หวังเลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนยศนะคะ ใครที่สมัครงานไว้รับรองว่าช่วงเดือนนี้ถ้าประกาศเดือนนี้ได้งานอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะคะ ถ้าเกิดจะได้งานอาจจะได้งานประมาณปลายเดือน มีสิทธิ์ได้ปลายเดือนมากกว่าต้นเดือน ต้นเดือนก็คือลุ้นๆ แต่ก็ยังอยู่ในช่องที่ดีก็คือสุภะ
ค่ะ
เอาง่ายๆเลยการงานคือปังปุริเย่
อ่า การเงินล่ะคะ
ส่วนการเงินเนี่ยก็คือเป็นดาวพฤหัส
ค่ะ
ดาวพฤหัสตอนนี้กุมรักอยู่และเดินหน้าอย่างเต็มกำลังคุณคิดว่าเงินของเขาจะเป็นยังไงคะ
ก็ต้องเข้าสิจาน
เข้าด้วยไม่ได้เข้าอย่างเดียวลาภมาแบบดีมากเพราะว่าดาวพฤหัสของเขามันมาจากลาภะด้วย
อ๋อ
พอพูดถึงลาภ
ลาบหมูลาบไก่ลาบเป็ดอะไรก็อยากกิน
น้ำลายสอโอเค
<laughs>
เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าลาภเข้าเลยนะคะรับรองว่าเฮงมากอาจจะมีโชค
อืม
อาจจะมีโชคจากผู้ใหญ่
ความรักล่ะคะ
ส่วนในเรื่องของความรักบอกเลยว่าคนมีคู่รับรองว่าชูชื่น
อืม
แต่อาจจะมีงัดงัดกันนิดนึงงัดงัดกันนิดนึงแต่ดี ดาวพฤหัสมากุมเดินหน้าแบบนี้เนี่ยนะคะ และดาวหนึ่งก็อยู่ในตำแหน่งสุภะในต้นเดือนและปลายเดือนก็อยู่ในตำแหน่งกัมมะบอกเลยนะคะว่า
ค่ะ
ความรักก็คือ ดีมาก
ว้าว
ดีมาก อาจจะต้องมีกิจกรรมทำมีคิดแบบหากิจกรรมอะไรทำกันหน่อยไหม activity กันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
activity กัน
แต่อาจจะมีงัดงัดกันอยู่บ้าง เพราะว่า1 3เป็นคู่ศัตรูมันก็ตามๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่หนักเล็กน้อย
แต่ไม่หนัก เล็กน้อย คือดูแล้วเป็นแนวแบบทำกิจกรรมร่วมกันชูชื่นกันมากกว่า แล้วแถมดาวพฤหัสกุมแบบนี้คนที่คิดอยากจะมี
ค่ะ
plan แต่งงาน มีสิทธิ์นะคะ
อืม
มี plan แต่งงานก็มีสิทธิ์ได้แต่งนะคะ
ค่ะ
ส่วนคนโสด
ค่ะ
คนโสดบอกเลยว่าปลายเดือนน่ะ อาจจะมีคนขอจะเป็นแฟน
อ่า
มีคนขอเป็นแฟนคนโสดปลายเดือนมีคนขอเป็นแฟนคุณก็พิจารณากันดีๆสุดแล้วแต่เลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าดวงชะตาเจ้าดวงชะตาของใครเนี่ยที่พื้นดวงอ่ะมันนันไปเจอคู่ศัตรูหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ พลิกล็อกอาจจะไม่ได้ขอเป็นแฟนหรืออาจจะแบบยังโสดอยู่บ้างอันเนี้ยเดี๋ยวมาว่ากันแล้วแต่ดวงชะตาอีกทีแต่ดาวจรรับรองว่าได้ผลดีสำหรับตัวคุณแน่นอน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สุขภาพค่ะ
สุขภาพเนี่ย เนื่องจากว่าดาวเจ็ดตกวินาศ
ค่ะ
ดาวเจ็ดตกวินาศจริงๆแล้วอ่ะชาวกุมอ่ะอาจจะรู้สึกแบบปวดกล้ามเนื้อปวดหัวเข่าอะไรพวกเนี้ยมาเป็นระยะใหญ่ๆด้วยอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันโชคดีตรงที่ว่ามันมีดาวพฤหัสมากุมมันก็จะทำให้โรคต่างๆของเราอ่ะบรรทุเลาขึ้น
อืม
นั่นก็คือถือว่าเป็นข่าวดีว่าเดือนนี้คุณทุเลาลง
โอเค
ใช่ค่ะความเจ็บป่วยความอะไรเงี้ยทุเลาลงแต่ยังมี
ทุเลา ทุเลาลงไม่ได้ต้องเบญจรงค์ค่ะ
ตรึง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 กับสวัสดีค่ะงั้นเรามาต่อที่เสริมดวงแก้เคล็ดปล่อยเบญจรงค์เขาไป
ค่ะ
เสริมดวงแก้เคล็ดนะคะถ้าเราจะเสริมดวงแก้เคล็ดเนี่ย ดาว5อยู่ที่ตนุคือดาวพฤหัสมันกุมเราอยู่แบบเนี้ย
ค่ะ อืม
แนะนำไปถวายผ้าไตรจีวร
อื
จะถวายเครื่องเบญจรงค์ด้วยก็ไม่ว่า
ม
<laughs> แต่ถ้าผ้าไตรจีวรนี่คืออยากให้เราไปอาราธนาแล้วก็ถวายผ้าไตรจีวรนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สรุปเลยค่ะอาจารย์มุก
สรุปงานปังปุริเย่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 
ค่ะ อ่าเอะเย่การเงิน
ลาลิซาอะไรนะ <laughs> การเงินมีโชคมีลาภสิ
ใช่
ลาภทับตัวรับทรัพย์บอกเลย
ส่วนความรักคนมีคู่
ความรักคนมีคู่รับรองมีกิจกรรมทำร่วมกันนะคะใครมีแผนแต่งงานก็
ค่ะ
มีโอกาสละค่ะแจกการ์ดเลยค่ะ ใช่ค่ะส่วนคนไม่มีคู่ก็เดี๋ยวก็มีค่ะ
ค่ะสุขภาพก็ระวังพวกกระดูกหัวเข่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าทุเลาลงไป
ทุเลาไป
อ่า
ดีขึ้นเสริมดวงก็ถวายพระไตรจีวรค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งให้เราด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย
ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ